Chẳng và hạ tâm chắc để là thân hoàn thân xuồng nằm không sẵn thuốc sinh giang là thân văn quang hiểm tuần khỏi để làm đế là thân phía cầu cằn kén phải thuốc phiếu hưởng tươi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ขอใจพร้อมสัมผัสบนข่อยอยู่ลาตางหมู่หนุ่มเฒ่าก็ยุ่นเจ้าสิวันไปมันจนใจข่อยสิกลับคืนละนิวยอร์กย่านมันค่ตะเวนตกตังตะเวนหุ่ค่อยตัวอยสิเามื กอได้เอาคนิ่งหาได้อยูบุกนหน่อยอย่าลืมบะอย่าลืมบลาบุญาวลาบุญธรรุญธรนามดกด้ย่าสุดได้ลืมเสียให้ชื่อจำเอานา

đây và bờ thu cả gì bỏ bờ hà hà cao hụt chết thuốc chết, chết chẳng phải đưa xa ta ngay đi nhà xa Để không bỏ lỡ những เณรน้องเออลือสิติดตามตัวขาทั้งโซโซมีเหลียก็มีอยู่ก็ติดตามเป็นหมู่ทั้งอยูทุกกะได้ทางเฟบุกกสิสสเจ้าผู้มกฟัง ขอบอกอยุ่มอีกครั้งเพียงคำว่าทเทศดแล้วเดิมเด้ยุ่มเดื้เพียงเป็นภาษาลาวภาษาไทายสิมวัวใจบัดเจอบพอขอคำเมียน สียไปพ่องถ้าถึกใจกดไหลนี้่อได้เป็นกำลังใจพุทธิแลเผยแพ้ธรรมมาพร้อมสอนใจเจ้าหมู่ขายุ

ขอให้มีดีมังสูงสุดคันสัวตาเรื่งเรื่งขอยมีสนุมเตียงข้างนั้นทั้งควายอีกหลายเหมือยื้อยื้ทั้งฝ่ายซ้ายหลาเดนปา khăn nhuống um, dị bày thăng đầy cực mía nhắn kèo khăn cho cực nắng đèo pha vườn cho biển kia chặt chín nếu đây cực mì mà còn sao sáng hôm mà lo biến theo xéo Sa nắng thương sao văn sẵn phải mà vầy cụ dù vắng, cụ dù vắng ขันว่าคนจะขันในึ้นส่นิระพันยาสิมาบุญสงสารเกิดตายบ่มีแล้วเนระังเป็นเงินแก่สนุกเดียบ่มีเดือนอาอยู่ยืนจนบ้านักบ่ทถวนบ่มีหูขนมสายขันบอกไปถึงหันยังของยู่ใน สงสารขอให้เป็นผู้ที่ยานได้ปวดคนเศร้าใจอ่านว่าความทุกข์ยากใครทั้งกินใจทุกข์หมอดจะได้มือขอดมันละพันเกี่ยวเกี่ยวถึงอ่านิสงสงสอนทําบุญสร้างเจ้าอย่าดื้อไม่ยุ่งแถมตื่มตังจนกระทั่งวันตาย ខ្ះទៅក់ទៅទៅ្ទៅក្ទៅ្ំ្ទៅ។ប្រូវានិងពេគ្សាស់ទៅ្ទៅ្រោះានឹង biếng vương sốt thuộc giả bì, má, khó khoác chạy lay la nhung đường khói, số bùng trâu trang sa sa thua sa

ជ្រើងក្លាំង់ខ្លាញ្លារាប់បាករួនិងសាស់លាន់ផហ្អនុខ្លាំង ບໍ່ຢາກຄວນພັດພາຄວນສະນ Bye. cố thường thức xa nước phụ sư huệ đuôi sanh nước cố phun khai sông thân thân chân นมทุกท่านสิลาแล้วผู้สุขอยู่ที่กาลงไว้วังที่ไว้นี่ก่อนขอพักพรจุบทก่อนไว้แต่เพียงนี ป้าเองนันทนากรด้วยอาตมาเองกัขอขอบคุณขอบคุณตีภาจารย์เจ้าอธิการข้าเจ้าพอผ้อา,าแต่กับภาจารยนนูไม่แต่กับผมด้วยผัสทรงประจํายุวัดน์เราพุทธาภาวนาร่างแห่งหนี้ผมด้วยศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้คําสูปธรรมบุปผครูบามาตงแต่มาะหอมาเต็มโดยความอบอุ่นยินดีสิ่งใดหาก ปกติก็ปกับใจยุ่มพอยุ่มแม่ที่่าคุบาอาจารย์กับคอถั่วโอซีเสียงบุรีกับคอไพน์นั้นัาตาอหยาดยุ่มบุติได้ฟังไปแล้วถามว่าคือหอดคือเึงอาตมาอยากฟังเท่ฟังธรรมกับเป็นฟังในยูทูบเดิอแม่เดิมพิมคำ่าเทศแล่เล่าเดิมเป็นภาษาลาวภาษาไทยภสิเจีนอาตมาเทศนป็นได้ไล่กันเป็นคำซ้อนเป็นธรรมมานอกกับฝาฟังนุง่งหยาดยุ่มทุกทางทุกคนถ่ายสุดสุดถ่ายู้บายยุ้มยังจะตอบสนองบุญคุณพ่อแม่กุบาอาจารย์ ผมเลยสยัตยาญาดจมูกแต่มานังฟังเทศยงฟังธรรมในมณีตั้งแต่ต้นจนจบหลายมือผ่านมาก็ขอเพาะอ่างอินเอาพุนประพูดคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณชิ้นคุณท่านคุณใบภาภา,าวนาะสิ้นทรัพย์ทั้งหลายที่มีอยู่ในสกลันรกนี่หรือว,ว่าที่มีอยู่ในวัดอุดถาุต้าเข้ามาหนารามแห่งนี้จงไปพิทักษ์ปกปักคังสาสาัตยาญัดจมูกให้พะกันตลอดปลอดภัยมีความสุขก,กายสบายใจหายปัญยาตัว่า,าหายทุกข์หายโศกหายหลงหายไพ่ หายของเข้นเวียนหายอันตรายทงางไลยทัางพวงสุกไรที่ประเสริฐโทษไรมาเลิดที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ทรงสามีพ้ตรงบังเกิดเกนสัทธายาญงพให้สัทธายาญงในรังพระพ้นเกี่ยวพ้นทิพย์ทั้งสี่คือมีอายุวันนกะสุขาภรากถูกทิพาราติกา